เรื่องสยองเรื่องนี้มาจากมหาวิทยาลัยแถบภาคเหนือ หอในเป็นสถานที่นักศึกษาปีหนึ่งทุกคนต้องเข้าไปอยู่ บรรยากาศในห้องจะประกอบไปด้วยเตียงสองชั้นสองเตียง และเตียงธรรมดาหนึ่งเตียง ในหนึ่งห้องจะสามารถอยู่ได้ สี่ถึงห้า คน และเพื่อเป็นการสะดวกกับกิจกรรมรับน้อง การรวมตัวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเทอมแรก และเป็นธรรมดาที่ในช่วงปิดเทอมหรือวันหยุดยาว หอในจะเงียบร้าง เพราะนักศึกษาส่วนมากจะเดินทางกลับบ้านหรือต่างจังหวัด มีเพียงบางคนที่ยังเหลืออยู่ในหอแห่งนี้ เหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นหลังจากที่ทุกคนกลับบ้าน มีนักศึกษาคนหนึ่ง ก็อยู่ที่ห้องพักของตัวเองตามปกติ โดยที่เตียงของเขาอยู่ชั้นล่าง ซึ่งอีกสี่เตียงนั้นไม่มีคนนอน เขานอนอ่านหนังสือและใส่หูฟังเพลง ก่อนที่จะเผลอหลับไป ซึ่งในห้องมีเพียงแค่แสงไฟจากโคมไฟที่หนีบเอาไว้กับขอบเตียง เขาตกใจตื่นขึ้นมา หลังจากรู้สึกว่ามีคนปีนบันไดขึ้นไปนอนข้างบน เพลงในหูฟังยังคงเปิดอยู่ ไฟหัวเตียงดับไปแล้ว มีเพียงแสงข้างนอกส่องเข้ามาจากทางหัวเตียง เขาตะโกนถามเพื่อนไปว่า อ้าว นึกว่ามึงกลับบ้านซะอีก ไม่มีเสียงตอบรับ มีเพียงแขนที่ยื่นออกมาโบกมือใส่สัญญาณให้ประมาณว่า ไม่ได้กลับ เขาปิดเพลงถอดหูฟัง และหันหลังเข้ากำแพงหลับต่อ สักพักเขาเริ่มได้ยินเสียงผิวปากจากเตียงข้างบน ซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่ครั้งนี้เสียงมันแปลกกว่าทุกครั้ง แต่ความง่วงมันทำให้เขาไม่ได้สนใจเสียงนั้น จนใกล้เช้า เขาลืมตาขึ้นมา นาฬิกาโทรศัพท์บอกเวลาเกือบตีห้าแล้ว เขาต้องตกใจอีกครั้ง เพราะเขาเห็นขาของเพื่อนเตียงบน หย่อนลงมาแกว่งเล่นทั้งสองข้าง เขาเลยทักไปว่า มึงตื่นเช้าจังวะ ไม่มีเสียงพูดตอบ มีแต่เสียงหัวเราะ <laughs> ในลำคอ เขาคิดแค่ว่าเพื่อนคงอารมณ์ดีจึงไม่ได้สนใจ ก้มหน้าเปิดเพลงจากโทรศัพท์มือถือ นอนเล่นต่อสักพัก ในขณะที่ขาคู่นั้นก็ยังแกว่งไปเรื่อยๆ สักพักขาคู่นั้นก็ยกกลับขึ้นไปข้างบน ความเงียบเข้าปกคลุม ตอนนี้เป็นเวลาตีห้า เขาเตรียมตัวลุกไปอาบน้ำ เพราะหอในแห่งนี้เป็นห้องน้ำรวม เขาเดินจากเตียงไปตู้เสื้อผ้าเล็กๆ หยิบผ้าก่อนจะหันมาทักทายเพื่อน แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับเป็นแค่เตียงเปล่า ไม่มีผู้ใดนอนอยู่ ผ้าหมอนถูกพับเก็บไว้เหมือนตอนบ่าย ร่างกายเขาชาไปทั้งตัว ขนไล่ลุกตั้งแต่ขาจนถึงบนหัว ทันทีที่รู้สึกตัว เขาได้วิ่งออกไปจากห้องตอนไหนก็ไม่รู้ รู้ตัวอีกครั้ง เขาอยู่ข้างล่างโต๊ะรปภแล้ว นับตั้งแต่นั้นมา เขาไม่เคยอยู่ในหอในคนเดียวอีกเลย จนจบเทอมหนึ่งค่ะ ถือเป็นตำนานความสยองที่ถือเป็นเรื่องราวเล่าต่อกันมาอย่างมากมายเกี่ยวกับเตียงซีหอพักคณะแพทย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งซึ่งหลายปีมาแล้วในวันสถาปนามหาวิทยาลัยมีนักศึกษาแพทย์ประสบอุบัติเหตุรถชนบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยขณะกำลังข้ามถนนมายังหอพัก ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอาจทำให้นักศึกษาแพทย์คนดังกล่าวไม่รู้ตัวว่าตัวเองเสียชีวิตลง และข้าวของบางอย่างของเขาก็ถูกซ่อนตกหล่นเก็บไปไม่ครบ หนึ่งปีหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นในวันสถาปนาปีถัดมานักศึกษาแพทย์ส่วนใหญ่จะกลับบ้านแต่ก็ยังมีหลายคนที่ค้างอยู่หอพัก จนกลางดึกคืนนั้นกลับมีนักศึกษาแพทย์หลายคนเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งเดินเข้าหอพักผ่านประตูห้องด้วยท่าทางที่ประหลาดบางบอกว่ามีกลิ่นแปลกรวมถึงนักศึกษาแพทย์คนหนึ่งที่พักคนเดียวอยู่ในห้องเดียวกันกับรุ่นพี่ที่เคยประสบอุบัติเหตุปีก่อน เพราะเพื่อนร่วมห้องเดินทางกลับบ้าน นั่นหมายถึงว่าเตียงซีในห้องดังกล่าวไม่มีคนนอน เวลานั้นเกือบตีหนึ่งหลังจากที่อ่านหนังสือจนล้าเขาจึงเข้านอนบนเตียงบีซึ่งเป็นเตียงของเขาเองในขณะที่เขาพลิกตัว เขาก็พบเห็นว่าเตียงซีที่อยู่ข้างๆเขามีเงาคนนอนอยู่ ด้วยความมืดเขาจึงค่อยๆเพ่งมองจนสายตาปรับความมืดได้ดี ร่างที่เขาเห็นเป็นชายที่ไม่คุ้นหน้า นอนหลับตาหันมาทางเขาใบหน้าและเสื้อผ้าเต็มไปด้วยคราบเกลอะกรังมอมแมม เขาตกใจสะดุ้งลุกขึ้นมานั่งก่อนที่จะเห็นร่างที่นอนค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา และหลังจากนั้นยังคงมีนักศึกษาใหม่พบเห็นร่างดังกล่าวเป็นประจำทุกปีในวันสถาปนา ทำให้ทางมหาวิทยาลัยต้องสั่งปิดตายห้องพักห้องนั้นไป และนักศึกษาในหอนั้นก็ต้องพากันกลับบ้านจนหมด จึงทำให้คืนนั้นหอพักแห่งนี้กลายเป็นหอร้างแต่หากใครที่ผ่านไป ก็อาจจะเห็นร่างนักศึกษาที่เต็มไปด้วยเลือดเดินหาเตียงซีอยู่ก็เป็นได้ค่ะ สำหรับใครที่ชอบเรื่องเล่าสยองขวัญแบบนี้แอดมินขอแนะนำภาพยนตร์สุดสยองขวัญเรื่องเทอมสองสยองขวัญกับสามเรื่องราวสุดระทึก ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ
ที่ชั้นล่างหน้าลิฟต์อะ มันจะมีตู้กระจกอยู่ตู้หนึ่ง มันเป็นของที่คณะทำให้รุ่นพี่เราคนหนึ่ง ทุกปี ในช่วงใกล้วันรับปริญญา มักจะมีนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบ เสียชีวิตลงที่ตึกนั้นอย่างไร้สาเหตุ
เตียงที่แทนนอนอยู่อะ เป็นเตียงซีหรือเปล่า เพราะมันอาจจะเป็นเตียงที่เจ้าของตัวจริง จะกลับมาใช้ทุกปี สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเชียร์ค่ะ
ใครเชื่อว่าในห้องเนี้ยมีผี ยกมือ
กูก็อยู่ตึกวิทย์เนี่ยแหละ ตึกมึงแม่งโคตรโทรมเลยว่ะ เรียนไปได้ไงวะ
มึงไปผิดตึกแล้ว กูบอกแล้วไงให้มึงมาตึกใหม่
ยี่นี่ก็ผ่าจังเลยมึงก็ตกลงมาสักทีดิวะ
พี่กลัวผีเหรอ
งั้นก็แปลว่าเมื่อกี้ไม่เห็นผีดิ
ถ้ามันเห็นผีจริงๆแล้วแกจะไม่คบกับมันเพราะเรื่องแค่เนี้ยเหรอ?